นี่แหละครับพี่น้องงัวเนาะครับ มื้อคืนก็ออกมันก็ลอยออกคืนออกตัวนึงพี่น้องอีปานครับผมเมื่อกี้ก็ทายแห่เพิ่นเบิ่งแล้วครับผม <laughs> ทายน้องงัวครับผมทายน้องงัวเบิ่งครับผมนี่งัวครับผม ครับผม ครับผม เนื้อมันกินยาก งัวฝนมันตกพี่น้องฝนมันตกมันเละไปเลยครับผมนี่ ฝนตกเละเบิดครับผมไปพี่น้องยังไปเบิ่งอีปานกันครับผมว่าลูกมันโตงามบ่ครับผม มันเละบ่ได้ฝนตกกันได้ นี่ฮะต้นยูคากำลังงามพี่น้อง ต้นยูคากำลังงามผมข้าวโพดทุกคนยังกำลังงามพี่น้อง ข้าวโพดกำลังงามครับผม กำลังงามหลายเลยโพด ฝนตกเมื่อคืนฝนตกอย่างแห้งพี่น้องฝนตกอย่างแห้งเลยครับผม ไปเบิ่งลูกอีปานพี่น้องครับผม ปานดูดิ เป็นไง พี่น้อง นี่ครับ ครับผม นี่แห่ยังมันก็ออกกันเนี่ยมันออกมาทันเบิดมั้งนี่ พอ นั่งเดี๋ยวพอไงมาดูเดี๋ยวพอมาดู มันออกมาทันเบิดมั้งเนี่ย พอมาเบิ่งดู
มันบ่เบิดเพราะมันขาดก็มันจะออกลูกอีก
มันสิแฝดบ่พี่น้องมันสิเป็นลูกแฝดบ่หือ <laughs> คือยังเอาแฮนไปออกไปแล้วครั้งหนึ่ง
มันออกหลายตัวแท้
มันลูกมันนั่นพี่น้องลูกมัน
ไอนะคือมันไอน่ะ
จะออกอีกวะ
มันกระท่วงก็บอกว่ามันเป็นยังอันนี้มันน้องออกแล้วมันก็เป็นมันเสีย
อ่ะ ให้หน้ามันยังมีถุงอีกถุง
โอ้มีถุงน้ำต้น เหยียบลูกเหยียบลูกคือ
เออ เหยียบลูกนะเหยียบลูกนะ
มันสิมีทอกมีลูกอีก
เห็นมันอันเฮ็ดได้เลย
แฝดบ่
เฮ็ดจังซี่คือจังมันอัน
<coughs> มันจะออกแฝดบ่วะ
จังว่าถุงน้ำปลามันต้น
มันแตกเดียวตรงนั้นน่ะ
มันก็ว่าน้องออกแล้วมันก็ออกแปลกๆหนูก็บ่เคยเห็นมันเป็นจังซี่เด้อล่ะ
มันจะมีสองลูกเด้อที่
เอาพี่น้องเบิ่งก่อนครับพี่น้องว่ามันสิมีสองตัวบ่เนี่ยเอา เมื่อกี้น้องมันกออกไปได้ถุงนึงน่ะ
หนูก็ท่วงก็บอกว่ามันบ่เป็นหยัง
พุ่นน่ะมันยังดันออกอยู่เด้น่ะ
มันเฮ็ดอันดันๆออกซั่นหนูมายืนเบิ่งอยู่ หนูว่ามันสิ
ปาปานปานปานนะฮะอ่ะ
อย่า
มานี่มานี่มานี่
มันคือถึงแค่มันอย่างคนที่นั่น
นั่นน่ะพอออกมาก็นอน ตอนแรกออกวันเดียว
ผมว่ามันสิออกสองตัวนั่นพอมึงจะทางเนี่ย
ว่า ออกคนตัวเนาะนี่ข้างในไหม
จะต้องมาฝ่อมันเด้อ
อย่าไปใกล้มันหลาย
จะมาฝ่อมัน พี่น้องมันน่าสิออกสองตัวเด้อพี่น้องมึงจะทางนะ
หญ้ามัน หญ้ามัน
เอามากินพี่นะมีมาเอามา มันตกใจพี่น้อง คุณน่ะผมว่ามันน่ะสิแม่นบ่บ่แม่น
มันบ่แม่นสิฮู้ดอกเขาถุงไหนน้ำแตกมันก็ฮู้ดอก
พี่น้องมึงดูพี่น้องคือมันสิมีสองตัวบ่วะ
ฮะ จังว่าล่ะมันบ่แน่เด้อล่ะ
โอ้ผมว่ามันน่ะสิมีสองแล้วเนี่ย
มีสองก็ดีตัวคำพูดนั่นตัว
<laughs> น่าจะได้สองตัวละมั้งพี่น้องครับผม ลองดู มันลูกมัน มันน่าจะมีสองนะพี่น้องมึงดูทางเลยนะ
ธรรมดามันออกแล้วก็แล้วตัว
กินบ่ยาปาน
มันก็บ่มีหยังมันเป็นหยอกหลายเล็กๆน้อยๆเลือด
เอาเท่มัน กองเนี่ย
เอ้า
กินยาไป
เลยกำหนดตั้งหลายเดือนเลยเนาะพ่อ
ตัวมันคือดังวะ
ตัวมันด่างเว้ย
ดังไหนแม่
รอน้องมันจักแล้ว
เป็นตัวแม่ดีแล้ว มันอาจจะมีสองตัวเราเพิ่งกระทั่งนะ
ของยังไง
ท้องใหญ่อยู่
มันเลยกำหนดตั้งหลายเดือน
กินหญ้าไปปานไปกินหญ้าไป
เดี๋ยวบ่ทันได้เอาให้
นี่พี่น้อง แต่ว่าแฮมันออกไปแล้วตัวนึงอันนึงพี่น้องแต่ว่ามันบ่รู้มันสิออกมันมีถุงน้ำอยู่ผมว่ามันสิมีสองตัวบ่ละว่าบ่แน่ใจเนาะผม ลูกมันก็ออกแล้วครับพี่น้องลูกมันออกเป็นตัวแม่ครับผม คือจังแม่ได้จังแม่ลูกมัน ลูกมันนมหัวนมใหญ่มากเลยพี่น้องนมมันเห็นบ่ หัวนมบอกยังใหญ่เลยครับผม อันลูกมันพี่น้อง มันลอยออกเมื่อคืนนี่พี่น้องบ่ได้มาเบิ่งครับผมนอนอยู่บ้านหลังนอกครับผมบ่ได้มาเบิ่งให้ลูกมัน <laughs> ออกแล้วตัวนึง เอ้ยเบิ่งน่าสิเป็นสองตัวละเบิ่งกระทางนี่ ได้แฝดสองละมั้งนี่ <laughs> มันได้สองนี่วะนี่ได้คำคูณอ้าวกินยาอ้าวกินยากินยาเป็นไหม อ้าวกินยากับแม่แล้ว เอ้ยเอ้ยอ้าวเหยียบหญ้าแม่หมดแล้วนี่ เหยียบหญ้าแม่หมดแล้ว กินหญ้าเป็นไหมเพิ่งออกวันเดียวนี่ ออกวันเดียวนะมึงออกวันเดียวมึงกินหญ้าเป็นไหมเนี่ยเหยียบหญ้าแม่นะเนี่ยเอ้ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยตัวไหนเป็นตัวเมียพี่น้องครับผม
เป้ารับดี
มันเลยกำหนดมาประมาณเดือนกว่าๆนี่พี่น้อง เอาจะล้มไปไหน จะล้มไปไหน จะล้มไปไหน ห้าวอะไรวะ
นอนอยู่วะ
บนแน่เด้อพ่อน่ะสิมีสองเด้อนี่
ฮะ
มันเบ่งออกอยู่นี่
มันไม่ตามมามันออกมา
จะมีสองล่ะพี่น้องเอ้ยนี่บ่แน่เด้อนี่บ่เคยมีสองโตเด้อนี่เห็นบ่
มันออกมา
มันจะกินนมทันบ่ถ้าออกสองตัวนี่พี่น้อง <laughs> ก็เห็นงัวแฝดด้วยนี่งัวแฝดสองตัวมันกินนมทันบ่นี่อันนี้เป็นตัวน้อยอีกตัวน้อยเพิ่งออกมาคืนนี่เป็นตัวเมีย เป็นตัวเมียจ้าตัวเมียได้ตัวเมียแล้ว ถ้าบ่ตายสองตัวพี่น้องก็มันสิได้หลายอยู่ครับผม เป็นโรคแล้วมาปีตายตัวนึงครับผมอีกตัวนึงรถส้นครับผมโอ้เสียดายจังวะเสียดายงัวพี่น้อง เสียดายงัวจังวะปีนี้บ่ได้งัวเลยครับผม นี่จ้าไอตัวเล็ก นี่ตัวเล็กมันนี่ออกกล้องเร็วปะ ออกกล้องเร็วยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยจะเหยียบหญ้าแม่เนี่ย เหยียบหญ้าแม่นะ เหยียบหญ้าแม่หนึ่งแม่มึงกินนี่แม่มึงกินหญ้านี่อีปาน อันนี้หัวล้นธรรมชาติพี่น้องหัวล้นธรรมชาตินะครับผม หัวล้นธรรมชาติจ้า หัวล้นธรรมชาติครับผม หัวล้นธรรมชาติเลยอ้อยอ้อยจะไปไหนมึงจะออกมาทางนี้นะเอา อย่าเหยียบหญ้าแม่นะให้แม่กินหญ้าเร็ว แม่กินหญ้าก่อน เหยียบเอาไปนู่นแล้วพี่น้อง แม่มันเป็นลูกท้องสองพี่น้อง ท้องแรกก็เป็นนี่กระเปิดพี่น้องนี่กระเปิด เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีตัวแรกของมันครับผมอีตัวแรกว่าเป็นยังไงครับผมตัวแรกแดงแป๊ดเลยพี่น้องSK520พี่น้อง พวกพี่น้องเบิ่งหญ้าครับผมนี่ครับผมร้านปัดมาครับผมนี่ ช่วงนี้หญ้าจะหลายพี่น้องนี่ครับผมตัดเป็นภูเลยครับผมนี่โอ้หญ้ายังงามพี่น้อง รถสามล้อไปเข็นรอบเดียวรอบเดียวมันพอนี่ โอ้หลายจน
เดี๋ยวตอนมันหยัดมา
ดีก็ใส่หลังคามันตัวนี้
โอ้มันก็ดีกว่าใช้หลังคาแล้วเนาะ สองมือเบิดวันนี่
เอาแห่ไปให้แม่มันต้มแน่แห่
ก็ไปแบ่งกันไปละ เดี๋ยวว่ายัง
ผมรู้สึกว่ามันจะออกอีกแล้วอีบาทนะเห็น
มันออกมา
บงส่ง พอมันเอาหญ้า
ออกได้สองแล้วก็เพราะว่าแห่มัน เป็นว่างๆนะ
บ่ มันว่างๆเห็นบ่แต่อีแม่มึงก็บักกังไงที่แห่มันน่ะ
เป็นไงเท่าไหร่
เต็มกระทะพุ่นน่ะ
แมนอยู่เต็มพระมันก็
ผมก็ว่ามันน่าสิมีสองเพราะว่า ท้องมันยังใหญ่อยู่
ถ้ามีสองมันก็คนละตัว มันออกอีกมันก็แห่ออกอีกคือเอาตัว
เออผมว่าแฮสิออกอีกให้แหละเพราะว่าอีตัวนี้แฮบ่ได้ขาดเด้มันเป็นถุงน้ำออกมา แฮบ่ได้ขาดพี่น้องมันเป็นถุงน้ำออกมาก็คิดว่าแม่มันจะอันนี้แหละ เป็นแฮอีกตัวนึงบ่จักพุ
กินที่ มันตายแล้วที่นี่
เอาเรือใส่เข็มมันตั้งไว้ให้อีขาวอีพ่อ เนี่ยอีขาวมันเนี่ยเพราะว่าสายเสือกมันบ่ถึง ใส่เข่งตั้งไว้ข้างใน
โอ้มันเหยียบเข่งเท่านั้นเนาะ
บ่ คือเข่งหักแตกเลยล่ะเข่งไม่เหยียบแตกพี่น้อง
แตกแล้ว
เข่งเหยียบแตกอีตัวนั้นแตกไปแล้ว
มันกินนี่เอา
นี่พี่น้อง
ต้องเอาเตามาใส่นี่เฮ็ดให้มันออกไม่ค่อยกว้าง เตาใส่ว่าง นี่ซื้อมันน่ะ เตาใส่อันนึง ทางออกมันออกได้อยู่หรอก
นี่พี่น้องลูกอีปาน อีปานลูกทองแรกครับผมแดงแดงแดงแป๊ดเลยจ้ะนี่อีกระปุดนี่ ปีกว่าแล้วเกือบได้2 ปีแล้วนี่ ทองแรกนี่หัวหล่นคือยังแม่ครับผมล้นล้นล้นหัวล้นคือยังแม่จับได้คุณ ตัวใหญ่เลยนี่ลูกอีปาน
อิ่มแล้วต้น
เอออิ่มแล้วอิ่มแล้ว อีปานนี่พี่น้องหัวล้น ผม นี่ลูกอีเถากำลังกินกำลังดีเลยอีเถาเอามันออกจากแม่กินดีเลยนี่
เหมือนกัน
ที่ตัวนี้น่าจะออกจากแม่นี่เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันกินนมแม่ทำให้แม่มันจ่อย
มันกินนมอยู่วะ
กินเพราะทำให้นมแม่มันจ่อยแล้วแม่มันสิเป็นสัตว์ยากเป็นสัตว์ช้า
อาจจะไปเอาออกจังได้แม่มันอยู่
เห็นบ่ลูกอีเฒ่าออกมันยังกินเพราะว่ามันจะเป็นสัตว์ช้าแม่มันน่ะมันจ่อย
ที่เถามันบ่กินแล้วคัดแม่มันผมเนาะ
แล้วต้องออกจังซี่ติมันจังซี่
กับตัวบ่คัดแม่ออก
เพราะว่าแม่มันจะได้ อ้วนจะได้กิน
คัดออกไปมันไปไว้บนใดไว้บนใดมันอันนั้นที่ว่าจะเอาผ่านเขามา
เป็นสัตว์เร็ว มันเอาไปปานแล้วเดี๋ยวจังว่ากัน
เอาไปไว้บนใดคัดออก
เดี๋ยวจังพิจารณากัน
แต่แม่นเถอะมันนี่ก่อน
เออตัวน้อยผูกเชือกไว้ เชือกสั้นบ่ได้ยาว พี่น้องมึงตัวน้อยมันกินนม กินนมครับผม นี่ครับ นมมันใหญ่อยู่พี่น้องนมมันใหญ่อยู่ครับผม นมมันใหญ่อยู่ครับผม นมใหญ่อยู่ครับผม เอาพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิออกลูกหรือเปล่าครับผม มื้อแลงว่าสิถ่ายอันคลิปต้มน่องงัวบ่ ก็ถ่ายไว้แล้วพี่น้อง แต่ว่าคงบ่ได้ถ่ายดอก เพราะว่าบ่ได้ถ่ายตอนกินนะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม เพราะว่าอยากสิไปขายของก่อนพี่น้อง ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามตลอดนะครับ ขอบคุณครับผม